สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังไซไฟเรื่อง The Call Up เกมล่าท้านรก หนังปี สองพันสิบหก นำแสดงโดยแม็กเดคอน มอร์ฟีคลาร์ก และอาลีคุก ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชม และรับฟังกันได้เลยครับ หนังเริ่มต้นที่มีการคัดเลือกผู้เล่นเกมจำนวนหนึ่ง จากนั้นเขาก็ตื่นขึ้นมา เพราะได้เวลาต้องไปเข้าร่วมเล่นเกมแล้ว โดยก่อนที่เขาจะออกจากห้อง ก็เห็นภาพถ่ายที่เขาถ่ายคู่กับแฟนด้วย แต่เธอก็ไม่ได้อยู่ที่นี่กับเขา ด้านข่าว เขาเดินไปตามแผนที่จนกระทั่งถึงอาคารหรูหลังหนึ่ง ซึ่งเขากับผู้เล่นที่ติดเกมอีกคน ก็ได้รับแจ้งให้ขึ้นไปยังชั้นที่ ยี่สิบห้า ทำให้ได้พบกับผู้เล่นที่เหลือ แล้วก็ได้รู้ว่าทุกคนได้รับเชิญให้มาทดสอบเกมเบต้าเสมือนจริง ซึ่งถ้าใครชนะก็จะได้เงินรางวัล หนึ่งแสน ดอลลาร์ครับ หลังทุกคนลงทะเบียนเสร็จ ก็มีเสียงประกาศสั่งให้พวกเขาไปสวมใส่ชุดที่เตรียมไว้ ส่วนของทั้งหมดที่พกมา ก็ให้เอาไปเก็บไว้ที่ตู้ล็อกเกอร์ ระหว่างเปลี่ยนชุด เชลลี่ หนึ่งในผู้เล่นเกมก็เข้ามาทักทายเขา เพราะสนใจเขา เขาเลยรีบบอกไปในๆว่าตัวเองมีแฟนแล้วเพราะฉายาที่ใช้อยู่ในเกมนั้นก็มาจากชื่อแมวของแฟน ทำให้เธอเซ็งๆ แต่ก็ยังสนใจเขาอยู่ดี ดังนั้นจึงจ้องมองตอนที่เขาเปลี่ยนชุด แล้วก็ได้เห็นว่าที่ตัวของเขามีบาดแผลไฟไหม้อยู่ด้วย ต่อมาผู้เล่นทุกคนก็ถูกสั่งให้ไปขึ้นเครื่องสแกน จากนั้นก็ลงไปสวมใส่ชุดจับภาพการเคลื่อนไหวเสมือนจริง ทำให้เจ้าหนุ่มติดเกมทึ่งมาก เพราะไม่เคยเห็นของจริงมาก่อน เคยแต่ได้ยินมาว่านี่เป็นของเล่นของพวกเศรษฐีเท่านั้น ขณะข่าวและผู้เล่นคนอื่นๆหยิบชุดขึ้นมาสวมใส่ ชายที่เหมือนจะเป็นชาวมุสลิมก็ปฏิเสธที่จะใส่มัน ทำให้ผู้เล่นคนอื่นๆโกรธ เพราะเกมจะไม่มีวันเริ่ม ถ้าทุกคนไม่พร้อม จึงพูดกดดันหมอนั่นยกใหญ่ ทว่าหมอนั่นก็ไม่สน แต่พอรู้ว่าออกประตูไปไม่ได้ สุดท้ายเลยต้องยอมสวมใส่ชุดนั่น และเริ่มเกมพร้อมกับทุกคน เมื่อทุกคนสวมใส่หมวกนิรภัยและลดหน้ากากลงแล้ว การจำลองของคอมพิวเตอร์ก็เริ่มขึ้นทำให้ทุกคนทึ่งมาก เพราะมันเหมือนจริงสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ ชุดที่พวกเขาสวมใส่ หรือแม้กระทั่งสิบเอกจำลองที่เข้ามาอธิบายและมอบหมายภารกิจ โดยจะให้พวกเขาไปจัดการกับผู้ก่อการร้ายชาวรัสเซียที่เขายึดครองตึกในแต่ละชั้น หลังสิบเอกสั่งให้ทุกคนลองปืนแล้ว เขาก็บอกให้ทุกคนรู้ว่า ถ้าถูกยิงเมื่อไร เสื้อเกราะก็จะหายไป จากนั้นก็ยิงใส่เจ้าหนวดกับชายชาวมุสลิมทันที ทำให้ทั้งคู่จุกมากเพราะทั้งน้ำหนักและแรงกระแทกมันเหมือนจริง ทุกคนเลยตกใจตามไปด้วย แต่พอเห็นทั้งคู่ไม่เป็นอะไร ก็ค่อยโล่งใจและยิ้มออกมา ซึ่งสิบเอกก็ได้สั่งให้พวกเขาเอายาไปเก็บไว้คนละหลอด พร้อมกับย้ำว่า คนที่เคลียร์ทางไปจนถึงชั้นล่าง และได้คะแนนสูงสุดจะเป็นผู้ชนะ เมื่อสิบเอกไปแล้วผู้เล่นที่เป็นทหารก็ทำหน้าที่เป็นผู้นำกลุ่มแล้วก็สอนทุกคนว่าควรจะต้องทำอะไรยังไงบ้างทันใดนั้นก็มีผู้ก่อการร้ายโผล่เข้ามายิงใส่ทุกคนทุกคนจึงหลบกระสุนก็ยกใหญ่ มีแค่ทหารคนเดียวเท่านั้นที่มีสติจึงยิงสวนกลับไปจนผู้ร้ายเสียชีวิตลงเลยทำให้คะแนนของเขาขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแต่ก็เกิดข้อผิดพลาดบางอย่างทำให้ยังผ่านไปด่านต่อไปไม่ได้พวกเขาเลยต้องเดินลงไปทางบันไดฉุกเฉินจนมาถึงชั้นที่ยี่สิบสี่แล้วก็ค่อยผ่านด่านและได้รับอาวุธใหม่ซึ่งก็มีอาวุธเพียงแค่สี่ชิ้นเท่านั้นซึ่งทหารเจ้าหนุ่มบ้าเกมเจ้าหนวดและพนักงานบริษัทจะเป็นคนหยิบไป หลังทหารสอนการใช้อาวุธใหม่ให้กับพวกที่ได้รับเสร็จทหารก็พาพวกนั้นบุกไปค้นหาคนร้ายซึ่งชั้นนี้ก็มีคนร้ายอยู่หลายคนทั้งหมดจึงกระจายกันไปส่วนพวกที่ไม่มีอาวุธก็ได้แต่แอบอยู่หลังตู้แล้วก็รู้สึกสนุกไปกับพวกนั้นด้วยเพราะมันสมจริงมากนั่นเองขณะเจ้าหนุ่มบ้าเกมกำลังจะถูกคนร้ายจัดการทหารก็เข้ามาช่วยไว้เลยทำให้ทหารถูกยิงจนเสื้อเกราะหายไปแต่ก็สามารถจัดการกับคนร้ายได้สำเร็จ ส่วนคาวเขาอยากร่วมสนุกบ้างเลยผละจากพวกที่เหลือทำให้เชลลี่ต้องคอยอยู่ปลอบผู้หญิงอีกคนที่ร้องไห้ไม่หยุดเพราะกลัวมากเนื่องจากหล่อนก็แค่มาแทนเพื่อนเท่านั้นแต่ไม่ว่าจะปลอบยังไงผู้หญิงคนนั้นก็ยังสติแตกอยู่ดีจึงบอกให้เชลลี่หยุดพูดแล้วรีบไปจัดการกับคนร้ายซึ่งตอนแรกเชลลี่ก็คิดว่ามันน่าจะจัดการง่ายเพราะเป็นแค่เกมแต่พอจะต้องลงมือฆ่าจริงๆเธอก็เกิดไม่กล้าขึ้นมาดังนั้นคนร้ายจึงรู้ตัวและเดินมาทางพวกเธอแต่เขาก็โผล่เข้ามายิงมันและช่วยทุกคนไว้ได้ทันทว่าก็มีคนร้ายอีกคนโผล่ออกมายิงเขาโดยนัดแรกทำให้เสื้อเกราะของเขาหายไปส่วนอีกนัดก็ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บ พอเชลลี่เห็นอย่างนั้นจึงลุกขึ้นมายิงคนร้ายจากนั้นก็รีบวิ่งเข้าไปดูเขาซึ่งพอเธอเปิดหน้ากากออกเธอก็ไม่เห็นบาดแผลของเขาเลยจึงไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเจ็บปวดเพราะมันเป็นแค่เกมแต่เขาก็รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะตายจริงๆทำให้เธอตกใจมากและไม่รู้ว่าควรจะต้องทำยังไง ทันใดนั้นทหารก็กลับมาเห็นเลยหยิบยาที่ได้รับมาจากสิบเอกฉีดให้คาวทำให้บาดแผลของเขาได้รับการรักษาและกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง ขณะทุกคนเปิดหน้ากากออกเพื่อมาพูดคุยถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเขาก็ยืนยันว่านี่ต้องไม่ใช่เกมแน่เพราะเขารู้สึกเหมือนจะตายจริงๆแต่ทหารก็ไม่เชื่อเลยพยายามโน้มน้าวให้ทุกคนอยู่ต่อทำให้ชายชาวมุสลิมไม่พอใจเนื่องจากของเล่นแบบนี้มันเป็นอุตสาหกรรมของพวกทหารและพวกเขาอาจถูกนำมาเป็นหนูทดลองอยู่ก็ได้ ซึ่งเจ้าหนวดก็เห็นด้วยเพราะทหารอาจเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่จัดเกมก็เลยรวมวงไปหาเรื่องทหารด้วยอีกคนส่วนคนอื่นๆก็เริ่มระแวงเชลลี่เลยไปช่วยห้ามไม่ให้ทุกคนทะเลาะกัน ทหารเลยขอแยกตัวออกไปสงบสติอารมณ์ที่ห้องน้ำครับด้านคนร้ายที่ถูกยิงพวกมันค่อยๆกลับมามีชีวิตอีกครั้งซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่เขาพยายามจะเลิกเล่นเกมแต่ลิฟต์ก็ไม่ยอมเปิดให้เขาออกไป เพราะกำลังอยู่ในระหว่างเล่นเกมนั่นเองทำให้เขาเซ็งมากส่วนทหารเขาเหมือนจะได้ยินเสียงใครเข้ามาในห้องน้ำแต่พอหันไปมองก็ไม่เห็นใครเลยเขาเลยรีบดึงหน้ากากลงมาทำให้เห็นว่าเกมได้เริ่มขึ้นแล้วและคนร้ายก็ยิงเขาทันทีซึ่งเขาก็ไม่มียาเหลืออยู่เลยเพราะได้ฉีดให้เขาไปแล้ว เมื่อผู้เล่นคนอื่นๆได้ยินเสียงปืนทุกคนก็ตกใจจึงรีบดึงหน้ากากลงซึ่งก็มีตำแหน่งหนึ่งที่มืดมากพนักงานบริษัทเลยเปิดไฟที่กระบอกปืนส่องดูจึงถูกคนร้ายที่ซ่อนอยู่ตรงนั้นยิงทันทีทำให้ทุกคนตกใจและรีบแยกย้ายกันหลบหนีโดยที่เชลลี่กับชายชาวมุสลิมได้ตามไปสมทบกับคาวส่วนหญิงสาวอีกคนก็วิ่งออกประตูฉุกเฉินไป ขณะเจ้าหนุ่มบ้าเกมกับเจ้าหนวดกำลังช่วยกันยิงต่อสู้กับคนร้ายพนักงานบริษัทก็หยิบยาขึ้นมาฉีดให้ตนเองส่วนทหารก็พยายามลากสังขารออกมาจากห้องน้ำและร้องขอให้ทุกคนมาช่วยซึ่งพอดึงหน้ากากขึ้นเขาก็พบว่าตัวเองไม่ได้มีบาดแผลใดๆเลยแต่มันก็เจ็บปวดเป็นอย่างมาก หลังจัดการคนร้ายได้เจ้าหนุ่มบ้าเกมก็ขึ้นมาเป็นผู้นำส่วนคนอื่นๆก็ยังตื่นกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่หายซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่ไฟข้างหมวกของทหารขึ้นมาจนครบทุกแถบทหารจึงเสียชีวิตลง ดังนั้นพอผู้เล่นคนอื่นๆเดินมาเจอเลยช่วยทหารไม่ทันทำให้ทุกคนเครียดมากเพราะเกมทำให้คนตายได้จริงๆเลยพยายามจะถอดหมวกทิ้งเพื่อเลิกเล่นเกมนี้แต่ก็ทำไม่ได้ ด้านชายชาวมุสลิมเขาทนไม่ไหวเลยให้ขาเอาถังดับเพลิงมาทุบหมวกออกแต่ไม่ว่าจะทุบยังไงตัวล็อกก็ไม่พังแถมสิบเอ็ดยังเดินเข้ามาซ้อมเขาอีกด้วยโดยกล่าวหาว่าเขาจะหนีและหากใครหาทางทำลายชุดอีกก็จะเจอดีสุดท้ายทุกคนเลยต้องกลับมาเล่นเกมซึ่งก็ผลัดกันฆ่าผู้ร้ายและขึ้นมาเป็นผู้นำมีแค่เพียงหญิงสาวคนเดียวที่เอาแต่ร้องไห้และไม่ฆ่าใครเลยทำให้เจ้าหนวดรำคาญหล่อนมาก เมื่อลงมาถึงชั้นที่สิบเก้าพวกเขาก็ได้รับอาวุธใหม่คือมีดซึ่งพนักงานบริษัทก็เกือบพลาดท่าถูกคนร้ายฆ่าแต่โชคดีที่เจ้าหนวดมาช่วยเขาเอาไว้ได้ทัน ที่ชั้นสิบเจ็ดตอนนี้พวกเขาสู้กับคนร้ายอย่างดุเดือดทำให้แทบไม่มีใครมีเสื้อเกราะเหลืออีกแล้วแถมเจ้าหนุ่มบาเกมก็ยังถูกยิงอีกด้วยเชลลี่จึงจะนำยาไปให้แต่ข่าวก็ถูกยิงพอดีเช่นกันทำให้เธอลังเลแต่พอเห็นเจ้าหนวดได้นำยาไปช่วยข่าวแล้วเธอเลยนำยาของเธอไปฉีดให้กับเจ้าหนุ่มบ้าเกม ขณะทุกคนกำลังพักชายชาวมุสลิมก็อยากหนีออกจากเกมเลยไปเข็นรถมากระแทกกับกระจกเพื่อให้กระจกพังจะได้ออกจากเกมได้ซึ่งมันก็ได้ผลเพราะกระจกเกือบแตกแต่สิบเอกก็เข้ามาเสียก่อนจึงซ้อมเขาจะตกบันไดทำให้เขาเจ็บปวดมากเพราะแม้ในเกมจะไม่มีบาดแผลทว่าในชีวิตจริงนั้นเขากลับกระดูกหักดังนั้นพอเกมเริ่มอีกครั้งเขาจึงบอกให้ทุกคนซ่อนเขาไว้และรีบไปเล่นเกมให้จบๆครับ เมื่อมาถึงชั้นสิบเอ็ดก็มีอาวุธใหม่หนึ่งชิ้นเจ้าหนวดจึงแย่งมาเป็นของตนแล้วก็โมยกใหญ่ ทันใดนั้นมันก็ถูกยิงเข้าที่ตูดพอทุกคนเห็นจึงรีบหลบกันเป็นพลวันโดยหญิงสาวนั้นหนีไปซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำซึ่งคนร้ายก็ได้ติดตามหล่อนไปด้วย หลังทุกคนช่วยกันจัดการกับคนร้ายเชลลี่ก็หยิบยาออกไปฉีดให้กับเจ้าหนวดแล้วก็พบว่าหญิงสาวนั้นหายตัวไป เลยบอกให้ทุกคนรีบไปตามหาหล่อน ส่วนหล่อนนั้นตอนนี้กำลังกลัวมากเพราะคนร้ายได้ค่อยๆเปิดประตูห้องน้ำหาหล่อนไปทีละห้องทีละห้องดังนั้นทันทีที่มันเปิดประตูเข้ามาหล่อนจึงพุ่งออกไปเอามีดเสียบมันสุดท้ายเลยทำให้หล่อนเลิกกลัวนับตั้งแต่วินาทีนั้นนั่นเอง ขณะทุกคนมาพักเขาก็ชวนทุกคนพูดคุยจนได้รู้ว่าทุกคนต่างก็ไม่มีคนคอยอยู่ข้างนอกนั่นรวมถึงเขาด้วยดังนั้นที่พวกเขาถูกเลือกมาเล่นเกมนี้ก็คงเป็นเพราะหากมีอะไรเกิดขึ้นก็จะไม่มีใครรู้นั่นเองทำให้ทุกคนเครียดมากเพราะอาจจะไม่รอดทันใดนั้นเกมก็เริ่มทุกคนจึงต้องกลับไปเล่นอีกครั้งแม้จะไม่อยากเล่นแล้วก็ตาม ด้านชายชาวมุสลิมเขานั่งหายใจรวยรินอยู่และก็ได้ยินเสียงคนเดินเข้ามาใกล้ๆแต่ก็ไม่มีแรงพอที่จะขยับทันใดนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นด้านสิบเอกเขาเรียกทุกคนมาสอบปากคำคนร้ายเพราะมันมีรหัสปลดชนวนระเบิดไม่อย่างนั้นพวกเขาก็จะถูกระเบิดตายไปด้วยพนักงานบริษัทจึงอาสาเอาไปเค้นรหัสมาโดยที่เจ้าหนุ่มบ้าเกมจะเป็นคนใส่รหัสให้ตอนแรกมันก็ไม่ยอมบอกแต่พอถูกกระแสไฟฟ้าช็อตมากเข้าสุดท้ายมันก็ยอมคายรหัสออกมาทว่ามันก็โกหกระเบิดจึงนับถอยหลังทันทีทำให้เจ้าหนวดโกรธมากจึงด่าว่าเจ้าหนุ่มบ้าเกมส่วนหญิงสาวก็ชักปืนขึ้นมายิงคนร้ายทิ้งโดยเจ้าหนวดที่โกรธจัดก็ได้ต่อยปากเจ้าหนุ่มบ้าเกมจนเลือดกลบปากด้วยเชลลี่เลยไปห้ามแต่ก็โดนผลักจนล้มลงเขาจึงรีบเข้าไปช่วยเธอ ด้านสิบเอกมันสั่งให้ทุกคนเข้าไปในลิฟต์เพื่อไปหยุดยั้งระเบิดแต่ลิฟต์ก็ดันค้างอยู่ที่ชั้นห้าเจ้าหนวดจึงง้างประตูให้ทุกคนออกไปแต่โดยที่ยังโกรธเจ้าหนุ่มบ้าเกมไม่หายเลยจะออกไปก่อนเจ้าหนุ่มแต่ก็ไม่ทันทำให้ประตูปิดลงและขังทั้งสองคนไว้นั่นก็ยิ่งทำให้เจ้าหนวดโกรธยิ่งขึ้น จังหวะนั้นเองลิฟต์ก็กลับมาทำงานพอดีจึงเลื่อนลงไปที่ชั้นสามแต่พอประตูเปิดเจ้าหนุ่มก็ไม่กล้าออกเพราะไม่มียาเหลือแต่ก็ถูกเจ้าหนวดขู่และบังคับเจ้าหนุ่มจึงต้องยอมออกไป ด้านพนักงานบริษัทเมื่อเห็นว่าลิฟต์ปิดแถมเวลาก็ใกล้หมดเขาก็ชวนให้ทุกคนไปทำภารกิจต่อซึ่งพอลงมาถึงชั้นสี่และได้อาวุธเพิ่มแล้วพวกเขาก็ถูกคนร้ายซุ่มโจมตีด้วยระเบิดควันทำให้เขากลัวมากจนขยับตัวไม่ได้เชลลี่เลยรีบเข้าไปช่วยจนได้รู้ว่าเขามีความหลังกับควันเพราะเคยเข้าไปช่วยแฟนตอนที่เกิดเพลิงไหม้แต่ก็ช่วยไม่ได้เลยทำให้แฟนตายซึ่งแผลไฟไหม้ก็มาจากเหตุการณ์นั้นนั่นเอง ด้านเจ้าหนวดเขาได้พาเจ้าหนุ่มเดินต่อจนกระทั่งเจอกับคนร้ายจึงเกิดการยิงต่อสู้กันแล้วกระสุนของเจ้าหนวดก็หมดมันเลยสั่งให้เจ้าหนุ่มขยับขึ้นมาอยู่ข้างหน้าเพื่อบังมันไว้ ดังนั้นพอเจอกับคนร้ายชุดใหม่เจ้าหนุ่มจึงถูกยิงจนเสียชีวิตส่วนเจ้าหนวดก็รอดไปได้โดยขณะที่กำลังลุ้นว่าคนร้ายจะตามมาเจอหรือไม่พนักงานบริษัทก็พาทุกคนลงมาถึงชั้นนี้พอดีจึงจัดการกับคนร้ายเลยทำให้มันรอดแต่ก็ไม่กล้าโผล่ออกไปสมทบกับทุกคนเนื่องจากศพของเจ้าหนุ่มก็กองอยู่ตรงนั้นด้านพนักงานบริษัทเขาพาคนที่เหลือไปร่วมต่อสู้กับคนร้ายเพื่อไปยับยั้งระเบิดทว่ายาก็หมดหญิงสาวจึงอาสาออกไปหามาให้จังหวะที่หลอนได้ยามาแล้วเจ้าหนวดก็เข้ามาแย่งยาไปแต่หล่อนก็ไม่ยอมให้มันจึงฆ่าหล่อนทิ้งทันที ด้านข่าวเขาออกมาหาหญิงสาวเพื่อจะบอกให้หล่อนเอากระสุนมาเพิ่มทำให้เจอเจ้าหนวดซึ่งเจ้าหนวดก็ทำทีไปไม่รู้ไม่เห็นอะไรเขาจึงสำรวจดูแถวๆนั้นจนเจอศพของหญิงสาวทำให้เขาเสียใจมากและพอรู้ว่าเป็นฝีมือของเจ้าหนวดเพราะก่อนที่หล่อนจะตายได้เขียนชื่อของมันไว้เขาก็เลยเข้าไปจัดการมันแต่ก็สู้แรงของมันไม่ได้เลยเอาถังดับเพลิงไปทุบหมวกของมันแทนทำให้มันไม่เข้าใจว่าเขาจะทำไปเพื่ออะไรทันใดนั้นสิบเอกก็โผล่ออกมาบีบคอของมันจนตายเนื่องจากเข้าใจว่ามันพยายามจะหนีทหารโดยการทำลายหมวกทิ้งนั่นเองหลังเชลลี่มาบอกลาหญิงสาวเธอกับเขาก็รีบตามพนักงานบริษัทไปเพราะเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วซึ่งอาวุธที่ได้มาในรอบนี้ก็มีแต่อาวุธหนักๆทั้งนั้น เมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นทั้งสามคนก็ช่วยกันยิงถล่มคนร้ายแม้พวกมันจะมีมากแต่สุดท้ายก็กำจัดพวกมันได้สำเร็จทว่าตอนที่จะเดินเข้าไปกดหยุดระเบิดจู่ๆก็มีคนร้ายอีกคนโผล่ออกมายิงใส่พวกเขาทำให้เขารับกระสุนไปเต็มๆส่วนพนักงานบริษัทกับเชลลี่ก็หลบได้ทันเมื่อเขาเห็นอย่างนั้นเลยจะนำยามาฉีดให้กับตัวเองแต่เชลลี่ก็ถูกยิงเข้าเสียก่อนเขาเลยนำยาไปฉีดให้เธอแทนเธอเลยรีบตะโกนไปขอยากับพนักงานบริษัทซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ระเบิดจะทำงานพอดีพนักงานบริษัทจึงรีบยิงอาก้าใส่คนร้ายจากนั้นก็กระโดดไปกดปุ่มหยุดระเบิดซึ่งก็ทันเวลาแบบฉิวเฉียดแต่ก็ช่วยขาเอาไว้ได้ไม่ทันทำให้เชลลี่เสียใจมากหลังทุกอย่างจบลงสิบเอกก็เข้ามากล่าวแสดงความยินดีทำให้เชลลี่ได้เห็นว่าพนักงานบริษัทพูดเหมือนกับสิบเอกเป๊ะๆนั่นเป็นเพราะเขาเป็นเศรษฐีที่เชิญทุกคนเข้ามาร่วมเล่นเกมนั่นเองซึ่งพอคนของเขาเข้ามาเก็บศพตอนแรกเธอก็คิดว่าตัวเองจะถูกเก็บไปด้วยแต่เขาก็ไม่เก็บเธอแถมยังมอบเงินตามที่ตกลงไว้ให้กับเธออีกต่างหากซึ่งเธอก็ไม่ได้สนใจเงินนั่นเพราะมีคนมากมายต้องตายไปเพียงแค่เพราะเขาต้องการความสนุกดังนั้นพอเธอจะถูกฉีดยาสลบใส่เธอจึงสู้จนหนีไปได้เขาเลยสั่งให้คนไปตามเก็บเธอแต่เธอก็ใช้ทักษะที่ฝึกมาตลอดเกมจัดการกับลูกสมุนของเขาจากนั้นก็จะยิงเขาทิ้งทำให้เขากลัวมากเลยขอร้องเธอพอรวมทุกข์รวมสุขมาด้วยกันทำให้เธอลังเล แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจยกปืนขึ้นมายิงเขาเพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องไปทำแบบนี้กับใครอีก สรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของผู้เล่นแปดคนที่ถูกเชิญมาเล่นเกมชิงรางวัลแต่ก็ต้องแลกด้วยชีวิต ซึ่งสุดท้ายเชลลี่ก็ได้รู้ทีหลังว่าหนึ่งในผู้เล่นเป็นเศรษฐีและเล่นเกมเพื่อความสนุกเท่านั้นทั้งๆที่ต้องแลกมาด้วยชีวิตของผู้คนที่เหลือแต่หมอนั่นก็ไม่สนใจทำให้เธอโกรธมากจึงฆ่าหมอนั่นทิ้งเพื่อที่จะได้ไม่ต้องมีใครมาโดนกระทำแบบนี้อีกนั่นเองครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง The Call Up ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับ หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี สี่จุดเก้า คะแนนเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ